ชี้ชะตานัดสุดท้าย รัสเซีย เปิดบ้านเฉือน ฟินแลนด์ หนึ่งศูนย์ รั้งที่สองกลุ่ม B เปิดเกมมาเพียงแค่สี่นาที ฟินแลนด์ ส่งบอลเข้าไปตุงตาข่ายจากจังหวะที่ ยุกก้า ไรตาล่า เปิดโค้งเข้าเขตโทษให้ โยเอล โปยานปาโล พุ่งมงตุงตาข่าย แต่ผู้ตัดสินไม่ให้เนื่องจาก ว่า แจ้งว่าล้ำหน้า นาทีที่สิบเจ้าบ้านต่อเกมกันได้สวย ดาลือ คุดยาเยบ ไหลขึ้นหน้าให้ อเล็กเซ มิรานชุก จ่ายขวางออกมาทางขวาถึง มาโกเมต ออสโดเยบ ได้ซัดโล่งโล่ง แต่กลับยิงออกไปอย่างเหลือเชื่อ นาทีที่สามสิบหกรัสเซีย น่าจะได้ประตูออกนำอีกครั้ง ดาลือ คุดยาเยบ กระชากบอลขึ้นทางซ้ายก่อนเปิดไปเสาสองให้ วียาเชสลาบ คาราวาเยบ ปรีเข้าชาร์จจ่อจ่อแต่เยเร ยูโรเนน ตามมาบล็อกได้ทัน นาทีที่ สี่สิบห้าบวกสองกองเชียร์เจ้าถิ่นมาได้เฮ อเล็กเซ มิรานชุก ทำชิ่งกับ อาเต็ม ซิลบา ก่อนหลุดเข้าเขตโทษไปปันด้วยซ้ายเสียบสามเหลี่ยมเข้าไปสุดงาม รัสเซีย ออกนำ หนึ่งศูนย์ พร้อมหมดครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้ กลับมาเล่นต่อครึ่งหลัง นาทีที่ ห้าสิบสอง เจ้าบ้านเกือบหนีห่าง สองศูนย์ อเล็กซานเดอร์ โกโลวิน พลิกหน้าเขตโทษก่อนซัดด้วยขวาระยะ ยี่สิบ หลา บอลพุ่งหลุดเสาออกไปนิดเดียว นาทีที่ หกสิบหก รัสเซีย ยังครองเกมบุกต่อเนื่อง อเล็กเซ มิรานชุก จ่ายทะลุช่องให้ ริฟัต เซมาเลตินอบ หลุดเข้าเขตโทษไปยิงหักข้อด้วยซ้ายแต่บอลพุ่งหลุดเสาสองออกไปอีก นาทีที่ เจ็ดสิบสอง เจ้าถิ่นได้บอลสวนกลับ อาเต็ม ซิลบา พาบอลขึ้นหน้าก่อนเปิดมาเสาสองให้ ดาลือ คุดยาเยบ จับแล้วปันด้วยขวาบอลพุ่งเข้าหาประตูแต่ลูคัส ราเดกกี้ พุ่งปัดมือเดียวเอาไว้ได้ ช่วงเวลาที่เหลือไม่มีประตูเพิ่ม จบเกม รัสเซีย เฉือนเอาชนะ ฟินแลนด์ วิว หนึ่งศูนย์ เก็บสามแต้มสำคัญ รั้งอันดับสองด้วยการมีสามแต้ม โดยเกมสุดท้ายจะพบกับเดนมาร์ก